สวัสดีครับทุกคนและในวันนี้ครับ ผมจะมาสอนวิธีการทำ Advancement How Did We Get Here นะครับ อ่ะซึ่ง Advancement How Did We Get Here เนี่ยเป็น Advancement ที่ทำยากที่สุดในเกม Minecraft ครับอ่านั่นก็คืออันนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ Advancement How Did We Get Here นะก็คือ ต้องมีทุกเอฟเฟกอยู่ในเวลาเดียวกันนะทั้งหมด ยี่สิบหก เอฟเฟกนะฮะ ซึ่งคือไอคลิปก่อนนั้นที่ผมทำ Advancement How Did We Get Here คืออันนั้นผมแค่ทดลองทำไง แต่ว่าไอในวันนั้นนะผมไม่ได้สอนละเอียดว่าแบบแต่ละแต่ละ Advancement มันจะหาไปได้ยังไง แล้วมันต้องทำยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแบบละเอียดเลยนะฮะว่ามันต้องมีอะไรยังไงบ้างนะฮะ อ่ะ เอฟเฟกที่ต้องมีก็คือทั้งมีทั้งหมดยี่ โอเคไม่มีอะไรนะฮะ เอฟเฟกที่จำเป็นต้องมีนะฮะก็คือมีทั้งหมด ยี่สิบหก เอฟเฟกนะก็คือเอาจริง ยี่สิบหก เอฟเฟกนี่มันก็เป็น ยี่สิบหก เอฟเฟกที่มีใน Minecraft นั่นแหละไม่ว่าจะโหมดสร้างสรรค์หรือโหมด hardcore มันก็ มันก็มีทั้ง ยี่สิบหก เอฟเฟกนี่แหละนะฮะก็คือทุกเอฟเฟกในเกม Minecraft เลยนะก็ต้องมีทั้งหมด ยี่สิบหก เอฟเฟกนะฮะก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะว่ามันต้องมีเอฟเฟกอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งก็จะมีเอฟเฟกอ่ามันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะไอ รี levitation หรอนั่นแหละเป็นเอฟเฟกลอยตัวก็คือเราต้องเอฟเฟกนี้เนี่ยจะได้จากการที่ไอตัว shulker อะ shulker ที่อยู่ในโลก The End อะมันยิงเรานะ จะได้จากการที่ไอตัว shulker นั่นอะมันยิง อ่าโอเคครับก็ Advancement How Did We Get Here เนี่ยก็คือเราจะต้องมีเอฟเฟกทั้งหมด ยี่สิบหก เอฟเฟกก็คือทุกเอฟเฟกนั่นแหละอยู่ในเวลาเดียวกันนะเราถึงจะได้ Advancement นี้ซึ่งซึ่งก็จะมี ซึ่งก็จะมีเอฟเฟกเอ่อ levitation นั่นก็คือเอฟเฟกลอยตัวจะได้จากการที่ไอตัว shulker ที่อยู่ใน The End อ่ะมันยิงมันยิงใส่เรานะฮะเราถึงจะได้เอฟเฟกต์นี้นะฮะต่อไปเอฟเฟก jump boost นะฮะเอฟเฟก jump boost ก็สามารถหาได้จากการใช้บิใช้บิ อ่ะเอฟเฟก jump boost ก็สามารถหาได้จาก จะคือจะปรุงยาคือจะปรุงคือจะปรุงยา jump boost มาก็ได้หรือว่าจะใช้ beacon ก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะอ่าแล้วก็ต่อไปเป็นเอฟเฟก invisibility นะก็อันนี้สามารถหาได้จากการใช้ยาเท่านั้นนะฮะและเดี๋ยวเรื่องการสอนปรุงยาเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเรื่องการปรุงยาเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงนะฮะ อ่าเอฟเฟกต์ hunger ก็สามารถหาได้จากการกินเนื้อซอมบี้หรือแบบกินปลาปลาเป้าก็ได้แล้วแต่นะฮะ หรือจะมีอย่างอื่นอีกนะฮะ อ่าแล้วก็ Hero of the Village นะฮะก็คือเราต้องเราต้องติดสถานะ Bad Omen แล้วก็ไปที่หมู่บ้านแล้วก็เคลียร์กับพวกกองโจรให้หมดเราถึงจะได้เราถึงจะได้ Element Hero of the Village นะฮะ อืม ต่อไปสถานะ Haste นะสถานะ Haste นี่สามารถหาได้จากที่เดียวเท่านั้นนั่นก็คือสามารถหาได้จาก beacon เท่านั้นนะฮะ อ่ะสถานะ Glowing ก็สามารถหาได้จากการที่เรา craft ไอ้ลูกธนูแบบลูกธนูที่มันเป็นสีทองทองอ่ะนะฮะอืม Spectral Arrow มั้งนะนั่นแหละลูกธนูที่มันเป็นสีทองอ่ะและยิงใส่ตัวเองมันถึงจะได้สถานะ Glowing นะฮะ อืม ส่วน Fire Resistance ก็คือเราต้องไปปรุงยากันไฟนะ เดี๋ยวเรื่องปรุงยาเดี๋ยวผมสอนอีกทีนึงนะฮะ Dolphin Gaze นะ อันเนี้ยเป็นสถานะที่ผมว่าน่าจะจะติดยากที่สุดแล้วนะฮะ ซึ่งผมได้แก้ไขเรื่องตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากในคลิปก่อนเนี่ยไอคลิปไอคลิปนั้นนะที่ผมเคยทำ Advancement How Did We Get Here ไปอะปัญหาหลักๆเลยคือสถานะโลมามันไม่เข้าตัว และหลังจากที่ผมอัดคลิปอันนั้นเสร็จปุ๊บ ผมก็ได้ไปลองทำหลังจากที่ผมอัดคลิปนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ได้ไปลองทำ Advancement นอกรอบอีกนะฮะ แล้วพอทำ Advancement นอกรอบปุ๊บผมทำหลายครั้งมาก ปัญหาอย่างเดียวเลยที่ไม่ได้ Advancement นั่นก็คือสถานะโลมามันไม่เข้าตัว ซึ่งผมได้แก้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วสถานะโลมาเข้าตัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับว่าแก้ไง อ่าสถานะ Conduit Power ก็คือเราจะต้องไปวางแบบไอ conduit เดี๋ยวผมสอนวิธีการวางอีกทีนึงนะฮะ อ่ะสถานะ Blindness ก็คือเราจะต้องเราจะต้องกิน Suspicious Stew ที่ไม่ที่มันให้สถานะ Blindness กับเรานะฮะ เดี๋ยวผมสอนอีกทีนึงนะฮะ อ่ะคือเดี๋ยวทุกอย่างเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึง เดี๋ยวตอนนี้จะอธิบายเรื่องแบบเรื่องสถานะก่อนนะฮะ อ่ะอ่ะสถานะ Bad Omen ก็คือเราจะต้องไปที่กองโจรก็เราจะต้องไปที่แบบป้อมโจรแล้วก็คือฆ่า pillager ที่มันมีธงอยู่บนหัวนั่นแหละเราถึงจะได้สถานะ Bad Omen นะฮะอ่ะแล้วก็สถานะ Absorption เนี่ยก็คือเราจะต้องกินแอปเปิลทองหรือแอปเปิลทอง enchant ก็ได้ เราถึงจะได้สถานะ Absorption นะ สถานะ Resistance ก็คือเราต้องบาเราจะเราจะสามารถหาได้จากการใช้ยา Turtle Master ก็ได้ หรือว่าจะเอาจาก Beacon ก็ได้แล้วแต่นะ Regeneration ก็สามารถเอาจากยาที่เราปรุงก็ได้หรือจะเอาจาก Beacon ก็ได้นะ Poison ก็สามารถหาได้จากการปายาปายาพิษนะ หรือไม่ก็กินปลาปลาเป้าก็ได้นะ Night Vision ก็สามารถหาได้จากการใช้ยาเท่านั้นนะ Slow Falling ก็สามารถหาได้จากการใช้ยาเท่านั้นอ่า Nausea ก็คือสถานะมึนนะ ก็คือสามารถหาได้จากปลาปักเป้านะฮะเอ่อ mining fuel fuel ประมาณนั้นมั้งนะนั่นแหละ ก็คือสถานะขุดช้าสามารถหาได้จากการที่เราเข้าไปใกล้ Ocean Monument ที่ยังมี Elder Guardian อยู่อ่ะ นั่นแหละ แล้วมันก็จะให้สถานะขุดช้ากับเรานะฮะ สถานะ Wither ก็สามารถหาได้จากการโดน Wither Rose หรือโดน Wither Skeleton ตีก็ได้นะฮะ แต่ผมสำหรับส่วนตัวผมนะใช้ Wither Rose ง่ายกว่านะฮะ อ่ะ Effect Water Effect Water Breathing ก็สามารถหาได้จากการกินยา Water Breathing นะ Effect Strength ก็สามารถหาได้จาก Effect Strength ก็สามารถหาได้จากการกินยา Strength หรือใช้ Beacon ก็ได้นะ Effect Weakness ก็สามารถหาได้จากการกินยา Weakness นะ อืม อ่า แล้วก็ Effect Speed ก็สามารถหาได้จาก Beacon หรือไม่ก็กินยา Speed ก็ได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Slowness นั้นก็สามารถหาได้จากการกินยา Slowness นั่นเองครับนะ โอเคก็ครบ โอเคก็ครบเรียบร้อยแล้วนะ อ่า แล้วก็มีอย่างนึงมีอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะก็คือผมได้แก้ไขวงจรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือ คืออันนี้ไม่ใช่วงจรแบบที่แบบแบบโอกาสได้สำเร็จนะ แต่ว่าคือคือไอตอนที่ผมทำไปในคลิปนั้นนะผมใช้วิธีนี้ ซึ่งไอวิธีเนี้ยมันติดสถานะโลมายากมากนั่นแหละก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ผมเลยลองมาใช้วิธีนี้ดูก็คือเนี่ยปิด trapdoor ตรงนี้อ่าแล้วก็ แล้วก็คลิกริเวอร์ตรงนั้นให้มันยิงไอเนี่ยมา แล้วก็ให้ shulker ตรงนี้มันยิงมา แล้วก็ว่ายน้ำไปหา Wither Rose ตรงนั้น แล้วก็กินไอ้ special stew นั่นแหละ แล้วก็ผมเจาะรูไว้เพื่อที่ผมจะลงไปว่ายน้ำกับปลาโลมาด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ได้สถานะโลมาแล้วก็ได้ advancement แต่ว่าปัญหาเลยคือบางทีเวลาผมว่ายน้ำตรงเนี้ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมบางทีมันไม่ติดสถานะเอฟเฟกผมไม่ใช่สถานะเอฟเฟกผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมบางทีผมว่ายน้ำตรงเนี้ยมันไม่มันไม่ติดสถานะโลมา ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะนั่นแหละ และปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยคือเนี่ยถ้าผมเอาโลมามาผูกเอาไว้ตรงเนี้ยนั่นแหละ แล้วคือโลมามันตายนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันตายได้ไง แต่ผมเดาได้อย่างหนึ่งคือ คือเหมือนโลมามันอยากจะว่ายออกไปด้านนอกแบบอิสระของมันคือแต่ว่ามันโดนผูกไงมันก็พยายามจะออกไปออกไปออกไปคือมันพยายามมากเกินไปจนมันตายอะนะนั่นแหละนั่นแหละ ผมเดาน่าจะเป็นงั้นนั่นแหละ คือผมคือผมเคยลองหลายวิธีแล้ว คือผมสังเกตหลายครั้งแล้ว เวลาเราไม่ใช้เพิกเวลาเราไม่ใช้เชือกผูกโลมา โลมามันจะไม่ตาย แต่พอผมใช้เชือกผูกมันทีไรปุ๊บมันจะตายทุกครั้งเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ เพราะฉะนั้นผมก็ได้แก้ไขวงจรใหม่เรียบร้อยนะ ซึ่งวงจรใหม่มันไม่ได้อยู่ในแบบนี้นะ เดี๋ยวผมมันอยู่อีกแบบนึงเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ อ่ะแล้วก็วงจรที่ผมบอกนะ ที่ผมแบบแก้ไขได้แบบแบบใช้งานได้ดีมากๆเลยนั่นก็คือนี่ฮะ มันก็คือแบบนี้เองก็คือนี่ปิดอันนี้มาแล้วก็วาง observer ตรงนั้นให้อันด้านบนเนี่ยมันยิงนะ เดี๋ยวผมจะมาใส่อะไรทุกอย่างให้ดูทีหลังเลยนะอืมแล้วก็มี shulker ตรงนี้ก็ยิงแล้วก็ว่ายน้ำไปข้างล่างนะฮะ แล้วก็มาโดน Wither Rose ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ผมเขียนป้าย congratulation ด้วยก็คือสำเร็จนะฮะอืมนั่นแหละ แล้วก็ในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะเนี่ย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 แล้วก็ในพื้นที่ในห้องตัวนี้นะก็จะเป็นห้องที่ผมใส่ปลาโลมาไว้นะฮะ ผมแนะนำให้ใส่ปลาโลมาไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะ เพราะว่าบางทีใส่ตัวเดียวในสถานะมันอาจสถานะโลมามันอาจจะไม่เข้าตัว เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใส่ไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะฮะ สถานะสถานะโลมามันจะมีโอกาสเข้าตัวมากกว่านะ ก็วางโลมาไว้ตรงนี้นั่นแหละ ผมได้ทดสอบไปหลายครั้งมากแล้วมันโอกาสแล้วมันโอกาสได้มันแทบทุกครั้งเลยนี่สังเกตเลเวลผมนะ เลเวลผมมีตั้งหนึ่งร้อยสิบที่เลเวลผมเยอะขนาดนี้ผมไม่ได้เสกเลเวลเลย ผมทำ Advancement How Did We Get Here อย่างเดียวทุกครั้ง ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจะเลเวลหนึ่งร้อยสิบอะนะ เนี่ย ผมก็ทำ Advancement นี้แล้วก็ลบ Advancement แล้วก็ทำใหม่แล้วก็ลบทำใหม่แล้วก็ลบนะทำ Advancement How Did We Get Here ไปมา ยี่สิบ กว่ารอบอะคือแบบโคตรเยอะนะทำเยอะจัดจากเลเวลหนึ่งกลายเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสิบเออคือแบบคิดดูเยอะขนาดไหนนั่นแหละ คือเปล่าเราคือผมไม่มีอะไรทำไงตอนคือผมไม่มีอะไรทำไงเพราะฉะนั้นก็เลยทำ Advancement How Did We Get Here เล่นแล้วกันนะนั่นแหละ แล้วผมและไอ้วิธีเนี้ยค่อนข้างที่จะได้ผลร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ ผมได้ทดสอบทำ Advancement How Did We Get Here ไปประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้งนะ ผมทำพลาดไปแค่ประมาณ หนึ่ง ครั้งถึง สอง ครั้งเองนะแหละ แต่ที่ผมพลาดไม่ใช่ว่าสถานะมันไม่เข้าตัวนะ ผมพลาดเพราะว่าผมแบบทำผิดเองไง คือสถานะโลมามันก็เข้าตัวปกติ ผมพลาดเพราะผมผิดเองไงนะนั่นแหละ อืม แต่ที่แน่ไอ้วิธีเนี้ยผมได้ทดสอบมาแล้วนั่นแหละ แล้วโอกาสได้เนี่ยผมทำคือผมทำ Advancement เนี่ยหลายครั้งมาก คือผมทำ Advancement นี่ประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้งแล้วคือแบบทำได้ ยี่สิบ ครั้งเลยนะแหละ คือทำได้ทุกรอบเลยนะแหละ คือแบบโหแบบ สุดยอดจริงนะ คือวิธีนี้จะคือวิธีนี้มันจะค่อนข้างชัวร์แหละ คือผมลองทำหลายรอบแล้ว แล้วมันก็ทำได้ทุกรอบเลยด้วย คือผมไอ้วิธีนี้ผมเคยลองทำหลายรอบแล้ว และมันก็ทำได้ทุกรอบเลยนั่นแหละ อืม เพราะฉะนั้นก็ผมเลยใช้วิธีนี้นะ มา เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการทำ Advancement ให้ดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เอา กด กดแล้วเนี่ย อ่ะ โอเคนะก็ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ Advancement กันเลยก็แล้วกันนะฮะ ก็อันนี้คือผมแบบ อยากจะทำ Advancement เนี่ย ผมก็เลยแบบแบบเสกยาไว้เยอะเลยนะ แล้วก็เอายามาแล้วก็ เข้าไปข้างในนั้นนะ แล้วก็ทำนะนั่นแหละ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ Advancement How Did We Get Here เลยก็แล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคฮะ มาเรามาเริ่มทำกันเลยฮะ ก็นี่ฮะ ยาที่เราต้องมีจะมีจะต้องมีทั้งหมดเจ็ดชนิดนะฮะ เดี๋ยวผมขอเอานี้มาก่อนนะ ปึ๊บใส่เข้าไปด้วย อืม เดี๋ยว เอาอย่างเงี้ยแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเรามาเอา เอฟเฟกต์ Blindness ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ สถานะ Blindness ก็ สามารถเอาได้จาก คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้วัวเห็ดก็ได้นะ เรา craft ซุปในกล่อง craft ก็ได้ แต่ว่าผมใช้วัวเห็ดเอาละกันนะ ก็ อ่ะ ต้องใช้ trident ที่มี Enchant Channeling นะฮะ แล้วก็ ปึ๊บ อ่า นั่นแหละ อ่า เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอาดอกไม้ เอ่อ Azure Bullet เนี่ยนะ อะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ ไม่รู้นะ อันเนี้ยนะ ใส่ให้วัวแล้วก็รีบเลยนี่ แล้วก็จะได้ซุปที่มันให้สถานะ blindness กับเราแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็โอเค ได้แล้วหนึ่งอันนะฮะ โอเค แล้วก็เราจะต้องมีเนี่ย เอาของพวกนี้ออกมาให้หมดเลยนะ อ่า นี่ของที่เราต้องเตรียมก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ โอเค ก็เราต้อง craft นี่ลูกธนูนี่ฮะ Spectral Arrow นะ ก็คือลูกธนูแบบสีทองแบบนี้นะ ก็คือถ้าไอ้ลูกธนูเนี่ยมันโดนตัวเราเนี่ย เราก็จะได้สถานะ glowing นะฮะ แล้วก็เราต้องใช้ Conduit Power ด้วยนะ ก็นี่ เอาเปลือกหอยนะ เปลือกหอยก็สามารถหาได้จากการฆ่าดาว หรือไม่ก็พวกซากซากแบบซากปรักหักพังใต้น้ำนะ Heart of Sea ก็สามารถหาได้จากการแบบ แบบหาแผนที่แบบแล้วก็แบบแผนที่สมบัติใต้น้ำอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ แล้วก็มันก็จะมี Heart of Sea อยู่นะนั่นแหละก็เอามา craft แบบนี้แล้วก็ได้ Conduit มาแล้วนะฮะ อ่ะแล้วก็เราต้องใช้ beacon ด้วยนะ ซึ่ง beacon ก็คือเนี่ย จะอันนี้คือ อันนี้คือจริงๆแล้วอะ เราจะใช้ beacon แค่อันเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้าเราใช้ beacon แค่อันเดียวเนี่ย เราจะต้องใช้ยาเยอะกว่าเดิมนะฮะ ปกติเราจะใช้ยาเจ็ดอย่าง แต่ถ้าเราใช้ beacon แค่อันเดียวเนี่ย เราต้องใช้ยาสิบสองอย่างเลย ซึ่งมันเยอะมาก แต่ว่าถ้าเรามี beacon หกอันเนี่ย เราจะใช้ยาแค่เจ็ดอย่างนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ผมจะใช้ beacon ทั้งหมดหกอันละกันนะ ก็ก็วางแบบวางกระจกแล้วก็ obsidian แล้วก็ Nether Star Nether Star ก็สามารถหาได้จากการฆ่าบอส Wither นะฮะ บอสบอส Wither ก็สามารถหาได้จากใช้หัว Wither Skeleton วางด้านบนเป็นแบบ T-pose นะนั่นแหละ แล้วก็หัว Wither Skeleton ก็สามารถหาได้จากการฆ่า Wither Skeleton ใน Nether นะ ตรงใน Nether Fortress นะ มันก็จะ drop ค่อนข้างยากหน่อยนะฮะ อ่ะปึ๊บ นี่เอา beacon มานะฮะ แล้วก็ ก็เอามาวางนะฮะ เดี๋ยววางก่อน โอเค นี่แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีเอาเหล็กมานะฮะ ใส่เข้าไป แล้วก็ เอาสถานะให้ครบทุกอย่างนะฮะ ก็จะมีสถานะ Haste สถานะ Speed สถานะ Distance สถานะ Jump Boost นะฮะ สถานะ Strength แล้วก็สุดท้าย Regeneration นะ โอเค นี่ฮะ เราก็จะได้สถานะจาก beacon มาทั้งหมดหกสถานะแล้วนะฮะ แล้วก็ ต้องมีอีกอันนึงก็คือนี่ conduit นะ ผมเอาใบไม้มาเพื่อที่ว่า ผมคือใบไม้มันไม่ต้องใช้นะ คือผมแค่จะเอามาลองนี่เฉยนะ อ่ะ แล้วก็วางปุ๊บนี่แหละ อ่า นี่ปุ๊บนี่ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ก็ตอนนี้ก็จะมีสถานะที่ได้จากแท่นต่างๆทั้งหมดเจ็ดอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือตามนี้เลยสังเกตได้จากกรอบสีฟ้านะฮะ นั่นแหละ อ่า แล้วก็เดี๋ยว เอานี่ฮะ เอาลูกธนูมาใส่นี่ปุ๊บ นี่แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอา shulker วางตรงนั้นนะ เอา shulker วาง shulker วางเดี๋ยวนะ เอา shulker วางตรงนี้แล้วก็ตั้งชื่อมัน ลบก่อน ลบก่อน โอเค ลบก่อน ตั้งชื่อมาแล้วใช่ไหม โอเค ตั้งชื่อมาแล้ว เออ โดนช่างมันไม่เป็นไร แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้ฮะ อ่า แล้วก็วาง Wither Rose ตรงนี้ อ่า แล้วก็ลงมาเหยียบ Wither Rose ตรงนี้นะฮะ อ่า ตามนี้แล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปวางโลมาด้านในนี้ด้วยนะ ผมจะวางสักประมาณห้าตัวแล้วกันนะ โอเค แล้วทีนี้พอเราว่ายน้ำยังไงเราก็จะติดสถานะโลมาแน่นอนนะฮะ อ่า เดี๋ยววิธีใช้งาน วิธีใช้งานก็คือเราจะต้องปายาทั้งหมดเจ็ดอย่างนี้นะฮะ คือเราต้องมีเอฟเฟกต์เอ่อ Hero of the Village Bad Omen แล้วก็ต้องมีสถานะขุดช้าจาก Elder Guardian ด้วยนะฮะ อืม แล้วก็ต้องมียาทั้งหมดเจ็ดอย่างนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ กินแอปเปิลทองก่อน แล้วก็เข้ามาในนี้ แล้วก็ แล้วก็ระหว่าง แล้วก็ในในจังหวะที่ shulker มันเปิดแล้วมันกำลังจะยิงเราอะให้กินปลาปักเป้านะฮะ แล้วก็ อ่า แล้วก็วาง observer แล้วก็พอเริ่มมา พอเข้ามาด้านในนี้ปุ๊บก็เริ่มวาง observer เลยนะฮะ อืม พอวาง observer เสร็จปุ๊บก็กินปลาปักเป้านะฮะ แล้วก็รีบว่ายลงไปข้างล่างนะฮะ นี่เห็นไหมเนี่ย สังเกตนะเนี่ยเห็นไหมพอผมทำแบบนี้ปุ๊บผมว่ายังไงก็ติดสถานะโลมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยเห็นไหมดูดิเนี่ยดูนะนะตอนเนี้ย เนี่ยเอฟเฟกต์โลมาอยู่ในตัวผมนะ เนี่ยเห็นไหมพอพอผมว่ายปุ๊บเห็นไหมผมว่ายแค่นิดเดียวก็ติดสถานะโลมาแล้วเนี่ยถ้าเนี่ยทำแบบเนี้ยยังไงก็ติดสถานะโลมาแน่นอนเลยนะอืมแล้วก็ว่ายลงมาข้างล่างนี้แล้วก็มาดู Wither Rose ตรงนี้แล้วก็กิน Suspicious Stew นะฮะก็นี่แหละครับคือวิธีใช้งานนะฮะ ก็ จริงๆแล้ว advancement ตอนอันเนี้ยตอนแรกที่ผมทำอ่ะมันยากมากแต่ว่าพอทำเสร็จปุ๊บมันง่ายไปเลยนะฮะอืม มาแล้วก็ยาที่เราต้องมีนะก็เตรียมตามนี้เลยมันก็จะเตรียมค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ โอเคแล้วก็ อ่าทำซีดีโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงยานก่อนเลยฮะก็วาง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  แล้วก็ตัวนี้ด้วยโอเค วาง hopper ไว้เพื่อที่มันจะได้เติมของให้อัตโนมัตินะฮะ จริงๆใครจะใส่ของจริงๆใครจะใส่ของเองก็ได้แต่ผมขี้เกียจนะฮะแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปให้หมดทุกอันเลยนะฮะ โอเคใส่ไปใส่ไป อ่ะแล้วก็ใส่แท่งไฟเข้าไปด้วยนะฮะเพื่อที่มันจะได้มีเชื้อเพลิงให้นะฮะ เราต้องใส่แท่งไฟไปด้วยเพราะว่าไอ ไอแท่นปรุงยาเนี่ยเราต้องใช้แท่งไฟเป็นเชื้อเพลิงนะฮะอืมมันจะได้ปรุงยาได้นะฮะ อ่ะแล้วก็ อันนี้เป็นยา night vision นะก็ให้ใส่อันนี้นะฮะใส่ Nether wart เข้าไปแล้วก็ต่อด้วย แครอททอง redstone แล้วก็ gunpowder นะโอเคอันนี้สำหรับยา night vision นะฮะต่อไปจะเป็นยา invisible นั่นก็คือใส่ แครอททอง อ้าว ผิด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  ก็คือใส่ Nether wart เข้าไปก่อนแครอททอง redstone เออไม่ใช่เออแล้วก็ไอ้นี่นะนี่ Fermented Spider Eye ก็คือไอ้เนี้ยมันจะเป็นแบบคือมันจะเป็นยาคือมันจะเป็น item ที่มันจะให้แบบยาออกที่ตรงข้ามอย่างอย่างเช่นแครอททองมันจะให้ยา night vision ถ้าเราใส่เนี่ยปุ๊บมันก็จะทำให้มันมองเห็นน้อยลงหรือก็คือ invisible ก็คือล่องหนมองไม่เห็นประมาณนั้นนะมันจะให้ผลตรงข้ามว่างั้นเถอะนะแล้วก็ใส่ตามนี้เลยนะอืมแล้วก็ข้อสำคัญในการปรุงยาเลยนะฮะยาทุกชนิดเนี่ยจะต้องเวลาการปรุงยาทุกชนิดเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจาก Nether wart ก่อนเป็นอันดับแรกเสมอนะฮะ อ่ะแล้วก็ต่อไปจะเป็นยา fire resistance นะฮะไฟ fire resistance นะก็คือใส่ Nether wart เข้าไปก่อนนะแล้วก็ อ่าใส่ magma cube นะฮะ redstone แล้วก็ gunpowder นะฮะ redstone ทำให้ยาออกฤทธิ์ได้นานขึ้น ส่วน gunpowder เนี่ยจะทำให้ ยาจากขวดเนี่ยเป็นแบบปลานะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น slowness นะฮะ slowness ก็มันมันจะต้องตรงข้ามกับ speed เพราะฉะนั้นเราต้องใส่อันนี้นะฮะอืมทำเป็นยา speed เลยนะฮะอืมซึ่งวิธีทำทำยา speed ก็ใส่ Nether wart เข้าไปก่อน ตามด้วยน้ำตาลเนี้ยอ่า แล้วก็ใส่ ferment fermented spider eye นี้นะแล้วก็ แล้วก็ gunpowder ก่อนแล้วก็ redstone นะตามนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น water breathing ก็ ใส่ Nether wart เข้าไปก่อน ตามด้วย puffer fish นะปลาปักเป้า redstone แล้วก็ gunpowder นะฮะ อ่าแล้วก็สองอย่างสุดท้ายก็คือ weakness แล้วก็ slow falling นะฮะ ยา weakness ก็คือ ก็ ยา weakness คือไม่ต้องใส่ Nether wart นะฮะ คือผมบอกไว้ว่ายาทุกชนิดเนี่ยมันจะต้องใส่ Nether wart ก่อนก่อนแล้วถึงจะปรุงได้ใช่ไหม แต่ว่าไอยา weakness เนี่ยมันไม่ต้องใส่ Nether wart ก่อน มันสามารถปรุงได้เลยเนี่ย เนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บ เห็นไหมมันสามารถปรุงได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่ Nether wart นะ อืม อ่ะ และอันสุดท้ายก็เป็น slow falling ก็แต่อันนี้ต้องใส่ Nether wart เข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ เอ่อ phantom membrane ก็สามารถหาได้จากการฆ่า phantom นะฮะ phantom จะเกิดต่อเมื่อเราไม่ได้นอนเป็นเวลา สามถึงห้า วันประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ redstone แล้วก็ gunpowder นะฮะ โอเค ตามนี้นะ ก็การปรุงยาก็มีเท่านี้นะฮะ โอเค อ่ะ แล้วก็ต่อไปฮะ อ่ะ อันนี้เราก็จะ ผมก็จะรอให้มันปรุงยาให้เสร็จก่อนนะ ก็น่าจะอีกนานอยู่แล้วมั้ง หรือไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปบุกไอ้นั่นก็แล้วกันนะ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้นั่นอ่ะ อ่ะ แล้วก็สายเอฟเฟกที่เราต้องมีเพิ่มเติมก็คือนี่ฮะ ไอเอฟเฟก ขุดช้า เอฟเฟก Hero of the Village แล้วก็เอฟเฟก Bad Omen นะฮะ อ่ะ ซึ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะ เอาดาบมาก่อนสิ โอเคเอาดาบมาแล้วก็ผมจะขออนุญาตเสกเอฟเฟกต์นะมันจะได้ตีขึ้นผม ผมเสกเอฟเฟกต์แค่นี้เฉยนะนี่ strength แล้วก็ speed นะฮะ คือคือผมไม่ได้เสกเพราะว่าผมจะไอ้นี่นะ คือผมไม่ได้เสกเพราะว่าผมจะเอาเอา element ผมเสกเพื่อที่จะได้ตีแรงขึ้นเพราะมันจะได้แบบง่ายๆหน่อยนะฮะแล้วก็ แล้วก็ผมขออนุญาตเสก pillager แล้วกันเพราะว่าคือผมไปที่ไอ้ pillager post เนี่ยคือมันอยู่ไกลแล้วมันมันทำให้เกมผม lag และอย่างนึงคือผมไปที่ pillager post ผมไม่ค่อยเจอ pillager ที่มันมีธงสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็มาเสกเองเลยแล้วกันง่ายกว่า โอเคนะได้เรียบร้อยนะนี่นี่ฮะพอเราฆ่า pillager ที่มีธงปุ๊บเราก็จะได้สถานะ Bad Omen นะเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อืมโอเค อ่าแล้วพอเราได้สถานะ Bad Omen ปุ๊บเราก็ไปเราก็จะไปบุกหมู่บ้านกันเลยนะ โอเคก็หมู่บ้านอยู่ตรงนี้ อ่า มันมันไม่มันไม่จำเป็นต้องไปหมู่บ้านจริงก็ได้นะหาพื้นที่โล่งแล้วก็มีวิลเลจเจอร์สักสามคนแค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะ อ่าแล้วก็ แล้วก็เคลียร์กับกองโจรพวกนี้เสร็จนะซึ่งกองโจรเนี่ยในแต่ละในแต่ละ ในแต่ละระดับความยากจะไม่เหมือนกันถ้าความยากเป็นระดับ easy จะมีแค่สาม สาม wave wave ก็คือเป็นจำนวนรอบๆนั่นแหละครับถ้า easy จะมีสาม wave normal จะมีห้า wave hard จะมีเจ็ด wave นะฮะแต่ในที่นี้ผมขอเล่น easy แล้วกันเพราะมันจะได้เร็วๆจะได้ง่ายหน่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอเนี่ยเคลียร์กับพื้นที่ตรงนี้แป๊บนึงนะฮะ
Five minutes later.
นั่นไงโหวิ่งอย่างเร็วเลยอืมนั่นแหละ เรียบร้อยนะฮะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ ถ้าเราฆ่าพวกกลุ่ม raid ได้เนี่ยก็ถ้าเราฆ่าพวกกองโจรได้เนี่ยเราก็จะได้สถานะ Hero of the Village ด้วยนะแล้วก็อ่าเราก็จะได้สถานะ Hero of the Village แล้วก็ได้ Element Hero of the Village ด้วยเช่นกันนะ อ่าแล้วก็เราต้องเอาสถานะ Bad Omen อีกรอบเพราะฉะนั้นก็มา ทำอีกรอบนะ อ่าโอเคได้สถานะ Bad Omen เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอให้สองอันนี้อีกสองอันนี้หมดนะฮะ โอเคแล้วก็ตอนนี้มันน่าจะปรุงยาเสร็จแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรายาวมาเลยฮะเอามาแค่หนึ่งอันก่อน ปึ๊บอืม อ้าวอ๋อหมดแล้วนี่หว่าโอเค เนี่ยเราเอ้าเอ้าโอ้ตายแล้วผม ผมลืมใส่นี่โอ้ตายแล้วตายแล้วททีนี้ เสียเวลาอีก โอเคผมลืมใส่ gunpowder กับไอ้ redstone dust นะอ่ะก็ อ่ะมันจะมียาทั้งหมดเจ็ดอย่างนะก็มีเวทเนตอย่างหนึ่งลืมนะโอเค แล้วก็ เราต้องไปที่ Ocean Monument ที่เรายังไม่ได้ฆ่า Elder Guardian นะไปเอาสถานะขุดชานะฮะซึ่งผมขี้เกียจไปที่ Ocean Monument เพราะฉะนั้นก็ผมได้เสก Elder Guardian ไปตรงนั้นเรียบร้อยแล้วก็ถ้าใครเล่นในโหมดชีวิตรอดก็ไม่สามารถเสกได้ก็ไปหา Ocean Monument เอาที่มันมี Elder Guardian นะนั่นแหละอืม อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปที่นั่นกันเลยฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอ่ะรอก็ได้ ไหนช่วยเร็วหน่อยได้ไหมเรารีบนะฮะ อ่ะระหว่างนี้ก็มาเอาพวกนี้รอก็แล้วกันนะฮะ อ่ะก็จะต้องใช้ตามนี้นะฮะ ปาปักเป้าแล้วก็นี่ special สูด้วยนะฮะ อ่ะได้สักทีนะโอเค ไปที่ Ocean Monument กันเลยฮะก็คือตรงนั้นนั่นแหละนะนี่ อ่ะแล้วก็รอฮะรอกดรอกดจะติดสถานะแล้วก็ระหว่างรอเนี่ยปายาไปก่อนแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา อ่ะโอเคก็ตามนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็รอฮะ รอไอ Elder Guardian มันมันเสกสถานะขุดช้าให้เรานะฮะ อ่ะรอไปก่อนนะฮะ โอเคมาแล้วตกใจหมดนะฮะอ่ะมาเรียบร้อยแล้วนะนี่เราก็จะได้สถานะ mining filtrate ขั้นสามก็คือสถานะขุดช้านะฮะและทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญของเราแล้วนะฮะ นัดอ่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มทำเนี่ยฮะก่อนที่เราจะเริ่มเข้าไปในพื้นที่เนี่ยที่เราจะทำเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดสี่อย่างเหลือไว้ในอยู่ในตัวก็คือเอ่อแอปเปิลทอง observer ปลาเป้าแล้วก็ special stew นะแล้วก็ต้องมีเอฟเฟกต์แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปต้องมีเอฟเฟกต์ตามนี้นะสังเกตจากด้านบนได้เลย สังเกตจากเอฟเฟกต์ทางขวาบนได้เลยนะฮะอ่ะเข้ามาในนี้เดี๋ยวกินแอปเปิลทองก่อน เพื่อสถานะ absorption แล้วก็ วางอันนี้ ให้มันยิงรัว แล้วก็ จังหวะที่ shulker มันยิงเนี่ยอ่ะแล้วก็รีบลงไปข้างล่างปึ๊บ กิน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  นั่นแหละเออเห็นไหมได้เรียบร้อยนะบอกเลยว่าโคตรง่ายเลยนะฮะ แต่ก่อนตอนที่ผมทำเอลเมนีครั้งช่วงแรกๆนะยากมากแต่พอมาเดี๋ยวนี้ปุ๊บคือง่ายมากคือแบบทำได้ตลอดทุกครั้งเลยนะฮะอ่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพิ่มเติมอีกนะฮะ เอฟเฟกต์เคลียร์ซะ อ่ะแล้วก็ อ่ะเห็นไหมผมสามารถทำ Advanced How Did We Get Here ได้โดยที่ไม่เสกเอฟเฟกต์เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพิ่มเติมนะจะทำให้ดูสักสามรอบเลยแล้วกันนะเพราะว่ายามีสามอันพอดีนะฮะ โอเค อ่าแล้วก็เดี๋ยว คือ ผมจะขอเสกเอฟเฟกต์แค่สองอย่างคือ Bad Omen กับ Hero of the Village บางคนอาจจะถามว่าทำไมถึงไหนบอกจะไม่เสกเอฟเฟกต์ไงนะฮะคือผมก็ไม่ได้อยากเสกเอฟเฟกต์หรอกแต่ว่าคือมันเสียเวลาไงเพราะว่าถ้าผมต้องมานั่งสู้กับกองโจรใหม่ทุกครั้งเนี่ยมันจะเสียเวลาผมเพราะฉะนั้นขออนุญาตเสกแค่สองเอฟเฟกต์นี้นะกันก็คือผมขอเสกแค่เอฟเฟกต์ Bad Omen แล้วก็ Hero of the Village นะนั่นแหละคือผมจะทำให้ดูแบบรวดเร็วเลยไงคือผมขี้เกียจมานั่งสู้ใหม่นะมันเสียเวลามาก็เสกเลยฮะผมได้ทำ command ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ไปที่ Ocean Monument อืม โอเคไปแล้วก่อน อ่ะแล้วก็รอฮะ โอเคมาแล้วรอบนี้มาเร็วหน่อยนะฮะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ element พวกนี้ออกก่อนนะฮะโอเคเคลียร์ element ออกแล้วนะตอนนี้ก็จะไม่มี element พวกนี้แล้วนะฮะโอเคแล้วก็ เอาของพวกนี้มานะอืม แล้วก็อ้าวลืมสวยแล้วทีนี้ โอ้ไม่ใช่เฮ้ย เจน โอเคอ่ะ เดี๋ยวทำมาเผื่อสองอันเลยนะ โอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเร็วๆเลยนะโอเคมา กินอันนี้ฮะ อ่าเหมือนเดิมกินแอปเปิลทองก่อนแล้วก็ อ่าวาง observer ตรงนี้โอเคมันยิงรัวแล้วก็ให้ shulker ยิงใส่เราเอ้าลืมลืมว่ามันต้องหิวก่อนโอ้อีกแล้วตลอดเลยทุกครั้งเลยว่ะไม่รู้ทำไม อ่ะมันก็อาจจะมีพลาดบ้างนะแต่ที่ผมพลาดเพราะว่าคือผมแบบมันมันไม่หิวไงแล้วมันกินอะไรไม่ได้ไงเออเนี่ยมันเป็นปัญหาสำหรับผมมากเลยเวลาทำ advancement เนี้ยก็คือ ความหิวไม่พอนะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันหิวหน่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันหิวนะ อ่ะก็ เอฟเฟกต์หิวนะเสกเอาก็แล้วกันนะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งโอเคให้มันหิว อันนี้เสกเพื่อให้มันหิวเฉยนะไม่ไม่เกี่ยวกับการทำ advancement นะโอเคมาเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ กินแอปเปิลทองแล้วก็มุดลงมาข้างใต้นี้อืม แล้วก็วางโอเค แล้วก็ลงไปข้างล่างปึ๊บอืมแล้วก็กิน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  นั่นแหละได้อีกแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่าแบบโอกาสได้ค่อนข้างสูงมากเลยนะฮะ มาเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะอืม โอเคเอฟเฟกต์เคลียร์แล้วก็อันนี้อันนี้โอเค รีบรีบรีบเลยนะผมมีเวลาอีกแค่ประมาณสามนาทีนะ โอเคนะ แล้วก็ไปอ่าแล้วก็เอายามาด้วยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสามครั้งเลยนะว่ามันสำเร็จทั้งสามครั้งไหมนะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องทำเลยคือหิวก่อน โอเค แล้วก็ ตอนอย่าเพิ่งยุ่ง แล้วก็ปาไป โอเคแล้วก็รอด้วยการเดียนมาเสกให้เรานะ โอเคฮะได้เอฟเฟกต์ขุดช้ามาแล้วนะมา เดี๋ยวรีบกินเลยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เอฟเฟกต์เคลียร์เคลียร์เคลียร์เอฟเฟกต์ก่อนเกือบลืมนะโอเคแล้วก็กินแอปเปิลทองแล้วก็มุดลงมาข้างใต้นี้แล้วก็วาง observer นะฮะ แล้วก็กินอันนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วกิน อ้าวมันไม่โดน Wither Rose เออเนี่ยได้แล้วเห็นไหมอ่า เห็นไหมบอกแล้วว่า ง่ายมากเลยนะฮะ อืมตอนแต่ก่อนนี่กว่าจะทำ advancement นี้ได้โดยที่ไม่เสียเอฟเฟกต์นะโคตรยากแต่เดี๋ยวนี้คือแบบโคตรง่ายเลยนะฮะทำกี่รอบก็ได้นะอืมอ่านี่ฮะก็ได้มาอีกแล้วนะเห็นไหมผมปรุงยาคือ ไอ้เครื่องในเครื่องปรุงยามันสามารถปรุงยาได้พร้อมกันสามอย่างแล้วผมก็ทำให้ดูทั้งสามครั้งเลยแล้วก็ในสามครั้งเนี่ยผมไม่มีทำพลาดเลยสักครั้งทำสำเร็จครบทั้งสามครั้งเลยนะนี่ฮะ How did we get here ก็ทำได้เรียบร้อยแล้วนะโอเคครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ